ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่2 ปี วันนี้ถือว่าเป็นวันที่รวมกันน่าจะครบที่สุด ก็ถือว่าเป็นการที่จะมาสรุปผลงาน แล้วก็เขียนแผนงานที่จะเดินต่อไปอีก 5 ปี ถามว่าทำไมผมรอจนถึงวันนี้ ผมรอเพื่อที่จะเคี่ยวบ่มเพาะถึงการทำงานร่วมกันที่เราอยู่ภายใต้แรงกดดันจากสถานการณ์ที่ผมเข้ามาเปลี่ยนนโยบายที่การยาง อาจจะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ ว่าสิ่งที่เราได้ทำมา 2 ปีเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วมันมีคุณค่าพอที่จะเขียนแผนต่อไปอีก 5 ปีไหวไหมเพราะในอดีตเนี่ยเรามีแผนแต่เราอาจจะไม่เคยอ่าน เพราะแผนเนี่ยเป็นแผนที่คนอื่นทำแผนที่ทุกคนทำคือมีคนมานั่งสัมภาษณ์คุณไปก็ไปเขียนเป็นเล่มไว้ 20 ฝ่ายเนี่ยต่างคนต่างนำเสนอออกไป โดยที่ไม่เคยเอาไปยึดโยงเชื่อมโยงกันเลย ก็ได้แผนมาเล่มหนึ่งส่งไปหน่วยงานต่างๆ แต่สุดท้ายเนี่ยแผนพวกนั้นมันก็ไม่เคยถูกหยิบมาขับเคลื่อน ผมมานั่งเป็นรักษาการผู้ว่าการเนี่ยผมเห็นอะไรเยอะมากในองค์กรที่เป็นความหวังของคนทั้งชาติในอาชีพการทำสวนยางเกือบ 10 ล้านคน มีหลาย ๆ เรื่องที่ผมได้ทำงานทดลองที่เขาเรียกว่า on farm research คือทดลองจากสถานการณ์จริง แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ตกผลึกหลาย ๆ เรื่องออกมาว่าคำที่เราพูดกันมาเสมอคือเรารวมมาจาก 3 องค์กร แต่ผมเชื่อว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะสลายเรื่องพวกนี้ไปได้มากที่สุดเหตุผลเพราะผมตัดสินใจทำเรื่องที่โยกย้ายทุกตำแหน่ง อาจจะไม่มีการโยกย้ายเกิน 4 ปี ไม่มีการ rotate แล้วมันก็เกิด big bang ไปครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็น big bang อีกครั้งหนึ่งคือในองค์กรเนี่ยเราเริ่มทำแล้วเราเป็นผู้บริหารส่วนกลางเราต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แต่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง คุณก็ต้องรู้งานภารกิจของเพื่อนข้างๆด้วยเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือไม่ใช่การบอกเล่าคือการที่คุณต้องเข้าไปบริหารจัดการท่ามกลางสถานการณ์ที่คุณได้รับภารกิจไปจริงๆฝ่ายการคลังอาจจะต้องไปดูเรื่องของทรัพย์สินใช่ไหมเรื่องของการตรวจสอบเพราะคุณเป็นคนที่โดนตรวจสอบ คุณก็ต้องไปอยู่ฝ่ายตรวจสอบบ้างว่าฝ่ายตรวจสอบคิดยังไงฝ่ายตรวจสอบก็ต้องไปดูบ้างว่าเวลาคุณไปออกนโยบายโดนตรวจสอบเกิดการเห็นอกเห็นใจกันในการทำงาน มันจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นเอกภาพในการทำงานมากขึ้น เพราะคุณจะเข้าใจเพื่อนร่วมงานมากขึ้น แต่ถ้าเราอยู่ในเวงเราเอง ผมเชื่อเลยว่า ทุกคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ขาดประสบการณ์ คือเชี่ยวชาญในงานตัวเองที่ทำอยู่เป็นประจำเมื่อเราทำเป็นประจำนะผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะหลงกับสิ่งที่ตัวเองทำว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ถูกต้อง และจะยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพราะนั้นผมถึงไม่เคยอยู่นิ่งในที่ใดที่หนึ่งเลย ผมจะขยับตัวเองไปเรื่อยๆเพราะรู้ว่าเมื่อคนเนี่ยมันอยู่นานๆขึ้นเนี่ยพอนั่งนานปุ๊บเนี่ยมันตะกันมันประกอบเพราะนั้นเราก็ต้องมูฟไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ตะกอนมาตกที่เราเพราะฉะนั้นผมก็พยายามเอาความคิดพวกนี้ใส่พวกพี่ เพราะว่าผมเห็นว่าในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนจากเกษตรกรเนี่ยผมอยากได้อะไรจากองค์กรนี้ วันหนึ่งเรามานั่งเป็นผู้บริหารองค์กรเพราะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคือเอาความรู้สึกเกษตรกรเนี่ยมาแปลงเป็นนโยบายให้พวกพี่ลงไปปฏิบัติกลับไปสู่พี่น้องเกษตรกรในภาพรวมของส่วนใหญ่ อาจจะไม่ถูกใจ 100%แต่ผมเชื่อว่าเกิน 80%สิ่งที่พวกเราทำต้องเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง 1.5 ล้านครอบครัวอยู่ภายใต้สิ่งที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ออกไปประธานบอร์ดรักษาการผู้ว่าการ ผมเชื่อว่า ก็เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคน หรือว่าเป็นความต้องการที่หลายคนอยากมา เพราะฉะนั้นพอคุณได้สิทธิ์คุณควรจะใช้สิทธิ์ให้ถึงที่สุด แม้มันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่มันแสดงถึงสิ่งที่ผมทำผมกล้าพูดผมพูดจริงทำจริง ผมทำได้ ผมก็อยากให้พวกพี่เห็นว่าถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตัวเองเนี่ยนะคุณเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้พวกพี่ถือโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาองค์กรให้มันเป็นที่พึ่งจริงๆ 2 ปีผ่านมานะครับงบประมาณเราเก็บได้ปีละ 8,000 ล้านกลมๆ2 ปีหมดเป็น 16,000 ล้านที่เห็นอะไรที่เป็นเศษซากวัฒนธรรมไว้บ้างใน2 ปีเนี่ยที่เห็นถึงว่าที่เห็นอะไรบ้างที่เป็นชิ้นเป็นอันเราเห็นแต่สิ่งที่ไม่เป็นรูปธรรมทั้งนั้นแต่สิ่งที่ผมมาลองย้อนไปดูอันแรกที่ผมประกาศคือดูนะมันมีฟุตปรินท์อยู่แล้วพวกนี้สิ่งที่ผมพูดบนเวทีว่าผมจะทำอะไรบ้างผมอาจจะไม่ได้อยู่ในมีแผนแต่พี่ไปดูสิ่งที่ผมทำนะมันคือสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดผมไม่ได้มีตัวหนังสือที่มาคอยนั่งอ่านว่าเฮ้ยเราทำอะไรไปแล้วไม่ทำอะไรแล้วแต่สิ่งที่ผมทำไปดูมันยึดโยงกันทั้งหมดผมประกาศและอันแรกคืออะไรไม่แทรกแซงราคาไม่ชดเชยรายได้เราเห็นอยู่แล้วว่าไอ้2วิธีการเนี่ยทำมาตลอดสำเร็จไหมถ้ามันสำเร็จต้องดีไปแล้วใช่ไหมครับงาน2 ปีเนี่ยมีราคายางซึ่งเป็นภารกิจของเราเนี่ยที่ทุกคนฝากความหวังให้เรานะแต่เราไม่ได้มีอำนาจบริหารจัดการถึงขนาดนั้นนะเราเป็นหน่วยงานส่งเสริมปลูกแทนแต่ทำไมเรามาดูต้องดูเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจของคนทั้งชาติที่ปลูกยางด้วยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าศักยภาพเรามีสูงขนาดนั้นไม่ต้องรอคำสั่งรัฐบาลทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเราจะไม่ของงบประมาณแผ่นดินเราสามารถเป็นหน่วยงานที่ไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินได้เลยถ้าพวกพี่สามารถทำได้เนี่ยที่จะเป็นองค์กรที่ใครก็ดูถูกพวกพี่ไม่ได้แม้เราจะเป็นองค์กรที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่เราสามารถทำเรื่องที่เป็นภาพรวมของประเทศได้โดยที่ทุกคนก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่วิธีคิดกับวิธีการที่จะทดลองนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมก็กำลังจะบอกพวกพี่ว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่ได้มั่วเลยความกินดีอยู่ดีของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันอยู่ภายใต้พวกพี่นี่แหละคือยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังต้องพึ่งพาพวกเราเพราะนั้นการที่การยางจะทำเนี่ยก็ต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่าไปยึดติดบุคคลพรุ่งนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดไปดูการบริหารจัดการน้ำหัวใจของเกษตรคือน้ำและสิ่งที่ประเทศต้องการคือการบริหารจัดการน้ำเมกะโปรเจกต์อันดับแรกที่ต้องรู้ก่อนว่าการยางไม่ใช่หน่วยงานที่ support แค่คนในประเทศการยางนี่คือหน้าตาของประเทศเราเป็นสินค้า commodity ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถามว่าทำไมผมถึงทำเรื่อง800ตลาด800ตลาดที่มีเนี่ยคือหัวใจที่เราจะเป็นคน control โลกนี้ได้อันดับแรกต้องแฟร์ต้องเชื่อถือได้ต้องโปร่งใสเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือแพลตฟอร์มที่เอาการซื้อขายยางทั้ง800ตลาดแบบโปร่งใสขึ้น cloud ขึ้นออนไลน์หมดคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกต้องเห็นว่าวันนี้ซื้อขายยางชนิดไหนหน้าตาเป็นยังไง DAC แบบไหนยางอะไรมูลค่าเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ถามว่าทำไมถึงบอกว่าตลาดเราต้องยกระดับขึ้นมาไม่ใช่มีแค่ตอนศูนย์ราชบุรีรัมย์ไม่ใช่มันยังไม่สะท้อนความเป็นจริงต้องเปิด800ตลาดสร้างมาตรฐานให้ตลาดแล้วยกระดับขึ้นมาทุกคนสามารถเข้ามาเทรดยางจริงๆได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาชนะตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าได้ก็ต้องใช้สินค้าเกษตร ส่งมอบจริงเป็น Spot Market เนี่ยคือ Key Success ตัวที่ 1 ที่การยางจะสามารถ control ราคาในโลกได้ เพราะฉะนั้นกำแพงตรงนี้ต้องถูกทำลายลงเปิด Open นี่คือภารกิจที่พวกพี่ต้องตั้งหลักและเดินไป ผมแนะนำนะ เพราะผมเดี๋ยวผมจะหมดเวลาแล้ว แนะนำพวกพี่ทำเรื่องที่ 2 พี่ต้องทำสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น วันที่ 26 จะมีการเปิดตัวทุ่นดักผักตบชวาที่ทำจากยางพาราล็อตแรกจะใช้ยางมัน 700-900 ตันเฉลี่ยแล้วยางต้องอยู่ที่กิโลแล้วไม่ต่ำกว่า 80 บาท ในการที่จะซื้อไปทำกรมชลเริ่มละทำท่อ แล้วพรุ่งนี้ผมจะพาพวกพี่ดูอะไร ระบบบริหารจัดการน้ำด้วยระบบท่อ แค่เดินท่อไปสู่เกษตร โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบชลประทานแบบเดิมที่เป็นระบบ gravity เป็นระบบสูบไปสูบกลับได้ น้ำท่วมที่นี่ก็ดูดน้ำท่วมไปส่งที่แล้ง เมืองจีนตอนเหนือไปดูเขาพัฒนาได้ไง ดูดน้ำจากตอนใต้ขึ้นไปหลายพันกิโลผ่านระบบท่อขึ้นไปเจริญหมดเพราะที่ไหนมีน้ำก็มีความเจริญ และที่สำคัญคือการสูญเสียแทบไม่มีเลย และที่สำคัญกว่านั้นคือท่อเนี่ยส่งน้ำที่เป็นยางพาราเนี่ยเป็นใครเป็นเจ้าของบริษัททำท่อเหล็กอ่ะที่ท่อเหล็กต้องการคืออะไร ปัญหาเขาคือแผ่นดินสไลด์เหล็กเนี่ยแผ่นดินสไลด์แผ่นดินไหวมันแตกก็หลุดพัง แต่ยางเนี่ยไอ้ค่า flexible ของมันยืดหยุ่นถลายไปเป็นเมตรยังไม่รั่วเลย และโนว์ฮาวนี้มีแล้วชลประทานโดยท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสั่งการแล้วชลประทานรับลูกแล้วก็เดี๋ยวจะมีระบบท่อ อาจจะไม่ใช่ท่อทั้งท่อน แต่ข้อต่อทั้งหมด ช่วงที่หัวโค้งช่วงเลี้ยวที่มันต้องยืดหยุ่นเนี่ยอาจจะเป็นท่อช่วงนี้เข้ามาเติมเป็นช่วงๆไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกพี่ต้องเดินหน้าไม่กลับอันนี้คือทางรอด ถ้าระบบท่อนี้เกิดนะหมายความว่ายาง 80% ที่ไปทำยางล้อ ดึงออกมาทำท่อเนี่ยพี่ต้องผลิตเพิ่มอีกเท่าหนึ่งแค่เฉพาะประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ก็จะเป็นธีมที่การยางควรจะทำไป เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่มาร่วมระดมพลังความคิดเพื่อองค์กร บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ RAOT Vision Meeting Rubber Forward ก้าวต่อไปของยางพาราไทยเชื่อมปัจจุบันสู่อนาคตที่ยั่งยืน และขอให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ